ล้าง cache ก็แล้ว อัปเดตก็แล้วนะคะ แต่ทำไมปุ่มดูวิดีโอยังไม่ยังไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ TikTok อัปเดตใหม่นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเอ่อจะเป็นปุ่มรับชมวิดีโอนะคะ ของใครที่ไปเช็คดูแล้วนะคะเอ่อไม่มีไม่มีปุ่มรับชมวิดีโอนะคะ ก็สามารถที่จะไปรายงาน TikTok ให้ทราบนะคะ นี่คือวิธีแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ วิธีรายงานก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เปิดหน้าจอมาแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณก็ไปที่มุมบนขวามือนะคะ จะเจอวงกลมแล้วก็เครื่องหมาย question mark กดเข้าไปที่ตรงนั้นเลยค่ะ แล้วคุณจะเจอ เมื่อคุณจิ้มเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะคะ ให้เลือกอันที่สองนี้นะคะ ที่บอกว่าไม่สามารถทำภารกิจการดูวิดีโอได้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็ไปกดคำว่าไม่นะคะ จากนั้นนะคะ TikTok ก็จะได้รับข้อเสนอแนะของคุณแบบนี้นะคะทำแค่นี้ค่ะ แล้วก็รอประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ก็จะได้รับการตอบรับเป็นได้ปุ่มรับชมวิดีโอกลับคืนมานะคะ เมื่อคุณดูวิดีโอ คุณรับชมวิดีโอแล้วนะคะ อยู่เครื่องเพื่อนที่เชิญคุณมาก็จะขึ้นแบบนี้ นี่นะคะก็จะขึ้นเป็นวันนะคะ เป็นวันว่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนี่มีคนดูครบ สิบสี่ วัน เขาก็จะได้รับเอ่อคนที่ส่งลิงก์เชิญอะเจ้าของช่องที่ส่งลิงก์เชิญให้เพื่อน ก็จะได้รับแต้มนะคะ นี่คือเป็นวิธีการสร้างรายได้จาก TikTok นะคะ ส่วนใครที่ติดปัญหาว่า เอ๊ะทำไมวันมันไม่ขึ้น แต้มไม่ได้เลยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ก็คือเพื่อนไม่ได้ดูวิดีโอของคุณนะคะ หรืออาจจะดูไม่ถูกวิธีดูไม่ถูกที่นะคะ มือใหม่ถ้าไม่อยากพลาดสิ่งดีๆ วิธีหารายได้จาก TikTok แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องไว้เลย และใครที่ไปทำแล้วมีปุ่มวิดีโอ มีปุ่มรับชมวิดีโอขึ้นแล้วนะคะ มาคอมเมนต์บอกกันด้วย ติดปัญหาอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูป๊อกกี้จะมาทำคลิปตอบนะคะ และเจอกันคลิปหน้าจ้า